อยากแต่งตัวให้ดูดีขึ้นดูแพง ดูสวย แต่งบจำกัดทำยังไงดีนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาดู เจ็ด ทริคนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนดูแพงขึ้นภายใต้งบที่ไม่บานปลายค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการลงทุนกับพวกชิ้น timeless basics ทั้งหลายค่ะ จริงๆ ถ้าเกิดเรามีงบจำกัดอะเรายิ่งไม่ควรที่จะแบบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนาะซื้ออะไรที่เป็นแบบ trendy pieces ซื้ออะไรที่แบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เราลงทุนแล้วเราซื้อชิ้นที่มันคลาสสิกใช้ได้นานไปเลยนะคะ พวก timeless pieces คืออะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็นแบบชุดเดรสสีดำ กางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงยีนฟิตดีๆ สักตัวหนึ่งสเวตเตอร์สีเทาอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าจะให้แบบนึกภาพง่ายๆนะ ก็ถ้าเกิดเราให้งบในการซื้อชิ้นพวกนี้เยอะหน่อยอะ่ะ มันก็จะ make sure ว่าเรามีชิ้นหลักที่เป็นชิ้น staple ในตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ ที่เป็นชิ้นที่คุณภาพที่ดี ตัดเย็บเนี้ยบ ดูสวยดูแพงนะคะ อันเนี้ยการที่ key pieces ของเราเนี่ยมันเป็นชิ้นที่เราลงทุนไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้พื้นฐานของตู้เสื้อผ้าของเราเนี่ยดูแพงขึ้นแล้วระดับหนึ่งค่ะ ข้อที่ สอง นะคะก็คือการเลือก neutral colors ค่ะ neutral colors นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู จริงๆ มันก็คือสีพวกคลาสสิกทั้งหลายแหละดำเทากรมท่า สีเบจ สีฟ้าทั้งหลายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือมันเป็นสีที่คลาสสิกดูแพงอยู่แล้ว มันเป็นสีที่แต่งออกมาดูดีได้ง่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสีที่ mix and match กันได้ง่ายนะคะ ถึงเราจะมีไม่กี่ชิ้นในตู้ แต่ว่าทุกอย่างสามารถใส่กันได้หมดเนี่ย มันจะช่วยให้เรามี outfit ที่ดูหลากหลายมากขึ้น ในงบที่ไม่บานปลายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่สีมันค่อนข้างไปด้วยกันนะคะ มันจะทำให้เรามีตู้เสื้อผ้าที่ดูแบบกลมกล่อมเวลาเราแต่งหยิบมาใส่ด้วยกันนะคะ มันทำให้เรา create outfit แบบที่คนอื่นดูว่าแบบโอ้โหคนนี้คิดมาแล้วอะว่าเขาจะใส่อะไร match กับอันนู้นอันนี้ยังไงได้บ้างนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ polish ดูเป็นคนที่เป๊ะ ได้ลุคที่ดูแพงมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือ focus on fit นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราทำมาตลอดตั้งแต่เราทำ low buy นะคะ ก็คือการลองเสื้อผ้าตลอดเลยเวลาเราไปห้างเนาะ บางทีเราเห็นอะไรออนไลน์แล้วเราแบบอยากได้มากๆเลย แต่พอสั่งมาจริงๆใส่แล้วแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะกับหุ่นเราเลยอะเนื้อผ้าไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอะอุ้ยทำไมใส่แล้วดูอ้วนนะคะ การที่เราจะสามารถตัดปัญหานี้ได้นะ ก็คือเราจะต้องไปแบบลองดูนะคะ ใส่บนร่างกายเราแล้วดูว่าเฮ้ยเนื้อผ้าแบบนี้เป็นยังไง ใส่กับหุ่นเราแล้วมันโอเคไหม กางเกงทรงนี้ที่มันฮิตอะเราใส่แล้วดูสูงหรือเปล่า ใส่แล้วไฮไลท์เราให้ดูขายาวหรือว่าใส่แล้วมันดูผิดทรงไปหมดเลย เอวพอดีแต่ก้นเหลืออย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ การที่จะแต่งตัวแล้วแบบให้ลุคมันดูแพงมากยิ่งขึ้นอะมันคือ fitting อะมันจะต้องเป๊ะจริงๆเนาะอาจจะไม่ถึงกับต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ในตู้เสื้อผ้าของเราอะพอใส่แล้วมันต้องรู้สึกเป็นของเราจริง ๆ มันต้องรู้สึกว่า fitting มันรู้สึกพอดีมากๆเลย แขนไม่ยาวไป ดูพอดีตัว ขาไม่ต้องพับ เวลาใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ อันนี้มันลิงก์ไปสู่เรื่องบุคลิกภาพได้เลยนะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าของเราอะ fitting ดีเราใส่แล้วมั่นใจนะคะ มันจะทำให้เรา project ความมั่นใจของเราออกไป และทำให้เรายิ่งดูดีขึ้นไปอีกค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือ accessorize wisely นะคะ หรือว่าเลือกเครื่องประดับให้มันแบบถูกต้อง อย่างแรกเลยคือเราว่ามันมีแบบหลายสไตล์เนาะ บางคนคือชอบใส่แบบเยอะหน่อยชอบความแบบ statement หรือว่าบางคนอาจจะชอบแบบว่าเรียบๆหรูๆหน่อยนะคะ เราว่าสำหรับลุคที่ดูแพงส่วนมากอะมันคือลุคที่แบบไม่ประโคมจนเยอะเกินไป นะ ถ้าเกิดส่วนตัวรู้สึกว่า personal style เป็นคนแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะลองปรับลดชิ้นดูก็ได้เนาะ บางทีมันก็คือ less is more นั่นแหละ แต่เราว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็ความเหมาะสมแล้วก็ความชอบนะคะ อย่างถ้าเกิดเราไปออกงานไปอีเวนต์ไปปาร์ตี้ที่เขามีธีม เราก็อาจจะต้อง follow ในสถานการณ์นั้นเนาะ อาจจะต้องแบบเอ้ยใส่อะไรที่ทำให้มันโดดเด่นดูมีอะไร อาจจะต้องใส่เยอะกว่าปกติมากชิ้นกว่านิดนึง แต่ว่าสำหรับ everyday look นะ เรารู้สึกว่า less is more เนี่ยเป็น statement ที่แบบจริงมากๆเลย ส่วนตัวเรารู้สึกว่าคนที่แบบเลือกไฮไลท์เอาอะมันจะทำให้ลุคมันออกมาดูไม่เยอะ ดูน้อยแต่ดูแพง แล้วว่า accessories จริงๆแล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่กระเป๋าเลยเนาะ กระเป๋าถ้าคุณภาพดีเนี่ยมันเสริมให้ลุคดูแพงได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการตัดเย็บ quality ของหนัง หรือว่ารูปทรงที่เราเลือกออกมา balance กับ outfit ได้ดีนะคะ และถ้าพูดถึงเครื่องประดับอื่นๆ ตุ้มหูสร้อยคอสร้อยข้อมือ แหวน เครื่องประดับผมใดๆ เราว่าลองเลือก highlight piece ของตัวเอง ส่วนมากอะเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบใส่สร้อยคอเยอะขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบ neckline ของตัวเองเนาะ ชอบจะโชว์ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่ามันก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไรไปบดบังมันก็ได้ เราก็เลยจะเลือกเป็น highlight piece ของเราอะให้อยู่ที่ต่างหูแทนนะคะ แล้วก็บางทีก็จะใส่แหวนแล้วก็สร้อยข้อมือบ้าง เพราะว่าส่วนนั้นอะมันไม่ได้ดึงสายตาจากหน้าแล้วก็ outfit ของเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ personal style ใครที่ชอบสร้อยนะคะ ก็อาจจะเลือกสร้อยเป็น highlight piece แล้วก็เลือกต่างหูที่มันแบบเล็กๆ นิดนึงนะคะทำให้มันไม่ดึงดูดสายตาจนเกินไป ข้อต่อมานะคะก็คือการรักษาคุณภาพของเสื้อผ้าให้อยู่ในคุณภาพที่ดีนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องสีเนาะสีต้องแบบไม่ซีด เราต้องรีดเสื้อให้เรียบนะคะ ก่อนออกแล้วก็พวกเสื้อผ้าสีดำอะที่บางทีมันจะมีขนขาวๆมาติดหรือว่าขุยอะไรตอนที่เราซักนะคะ ใช้ lint roller นะคะ ในการแบบว่ารูดให้ขนพวกนั้นออกไป หรือว่าแบบพวกสิ่งที่มันทำให้แบบมันติดอยู่บนเสื้อแล้วทำให้ดูแบบไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะ การที่เราใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้มันจะทำให้ลุคของเราอะมันดู polish ดูเต็มดูแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะเราใส่ใจในรายละเอียดเนาะไม่ได้แค่ดูว่าอันนี้สีสวย shape สวย แต่ว่าพอดูใกล้ๆแล้วเอ้ยดูไม่แพงเลยนะคะแล้วว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเสน่ห์เล็กๆ น้อยๆเนาะของการแต่งตัวที่จะทำให้แบบลุคอะมันดูจาก แปด เต็ม สิบ ไป สิบ เต็ม สิบ ค่ะ ต่อมานะคะ พูดถึงเสื้อผ้าแล้วก็ต้องพูดถึงรองเท้าด้วยนะ ข้อนี้ก็คือต้องดูแลความสะอาดความเป๊ะของรองเท้านะคะ อย่างแรกเลยก็คือไม่ควรจะใส่รองเท้าที่มันมอมจนเกินไปนะคะ อย่าลืมแบบ upkeep รองเท้าของเราด้วย เช็ดทำความสะอาดหรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบผ้าใบคู่ที่ลุยหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีการแบบส่งไป clean บ้างนะคะ เพื่อให้มันยังอยู่ในแบบสภาพที่มันดีอยู่เสมอ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามันมีเทคโนโลยีเยอะมากๆเลยที่ทำให้เราแบบไม่ต้องซักรองเท้าก็ได้ แต่บางทีมันคือการแบบฉีดโฟม แล้วก็ถูถูถูเช็ดเช็ดเช็ดเอานะคะ พวกรองเท้าสีขาวอะไรเงี้ยทำความสะอาดได้ดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะ ตัวที่เราใช้อยู่ไว้ด้านล่างนะสำหรับคนที่แบบอยากทำความสะอาดรองเท้าขาวผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยแบบเร็วๆค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการ mix high and low ค่ะ จริงๆ หลายคนคิดว่าการแบบแต่งตัวให้ดูสวยดูแพงอยากจะเสริมลุคเสริมบุคลิกอะต้องใส่แบรนด์เนมเท่านั้นต้องใส่ของแพงเท่านั้น แต่จริงๆเราว่าตอนนี้ตลาดมันแบบกว้างมาก และมันทำให้ผู้บริโภคมี option เยอะมากๆในการเลือกซื้อนะคะ เราสามารถซื้อเสื้อตั้งแต่หลักร้ อย ไปถึงยันแบบหลักหมื่นได้นะคะ ฉะนั้นอะแล้วแต่ budget ของแต่ละคนเรารู้สึกว่าจริงๆมันมี option ที่ดีในทุกๆ range ราคานะคะ แล้วแต่ความสบายใจและงบประมาณของเรา อย่างที่เราบอกในข้อแรกๆเนาะว่ามันอาจจะมีบางชิ้นที่เราลงทุนด้วยเยอะหน่อยอย่างชิ้นที่เป็นแบบ blazer ชิ้นที่เป็นเดรสชิ้นที่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นที่เราใส่สนุกสนุกหน่อยเนาะอย่างเช่นแบบกระโปรงสั้นขาสั้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเลือกอะไรที่มันง่ายๆเนาะเป็นทรงที่มัน cutting คลาสสิกหาซื้อง่าย range ราคาที่เป็นแบบ high street ทั่วไปแบบ Zara เอช แอนด์ เอ็ม อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าการที่เรารู้จักเลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเกิดเรางบจำกัดเรายิ่งต้องเลือกเก่งนะคะ trick นะคะก็คือการเสพพวก classic pieces ก่อนนะว่าเอ้ยจริงๆ cutting มันควรจะเป็นยังไง อย่างขาสั้นเราอยากได้ขาสั้นแค่ไหน ขาสั้นทรงที่มันดูคลาสสิกดูแพง มันอาจจะต้องไม่สั้นมากไหม หรือว่าถ้าเป็น dress ล่ะ dress ควรจะ cutting ยังไง เราควรที่จะมี dress แขนกุดไหม มันควรที่จะโชว์ผิวแค่ไหนนะคะ การที่เราดูเยอะๆ แล้วเรารู้ว่า อ๋อ ลุคแบบนี้ดูสวยคลาสสิก ลุคแบบนี้ดูแพง เป็นลุคที่เราชอบนะคะ เรา save reference เก็บไว้ และถ้าเกิดแบบเวลามาถึงจริงๆอ่ะ เรารู้สึกว่า โอ๊ย ตอนนี้ฉันมีงบแล้วในการที่จะออกไปซื้อเสื้อผ้าชิ้นใหม่มาเติมในตู้นะคะ เราก็ลองดูงบประมาณที่เรามีนะ ลองเกลี่ยเกลี่ยดูว่าเราอยากจะลงทุนกับชิ้นไหนที่เป็น statement piece ของเรา แล้วก็อยากที่จะใช้งบน้อยหน่อย แต่ว่าเราอาจจะต้องเฟ้นหาเยอะนิดนึงเนาะในหลายร้านเพื่อจะเจอแบบชิ้นที่มันตรงสเปคในงบประมาณที่จำกัดของเรานะคะสำหรับเราเองนะคะ เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ลงทุนกับกระเป๋า เรารู้สึกว่าเราอยากได้แบบกระเป๋าที่คุณภาพดี อยากได้กระเป๋าที่เป็นทรงที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราใส่ของที่เราต้องการในชีวิตประจำวันได้หมดนะคะแล้วก็ต้องการกระเป๋าที่แบบอยู่กับเราไปได้นานๆเนาะนานๆก็อาจจะแบบส่งไปทำความสะอาดทีแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะแต่ว่าสามารถใช้ไปได้เป็น ห้า ปี สิบ ปีเป็น ยี่สิบ ปีแบบนี้เลย ส่วนเสื้อผ้านะคะ เรารู้สึกว่าก็ยังเป็นอะไรที่แบบซื้อมาใช้งานแล้วก็มีออกไปบ้างนะคะ อาจจะแค่ invest กับบางชิ้นที่เรารู้สึกว่าได้ใช้บ่อยจริงๆ อย่างเช่นแบบกางเกงยีนชุดที่เราใส่ออกงานหรือว่า blazer ที่เราหยิบมาใส่บ่อยๆนะคะ จริงๆก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนกับอะไรนะ อยากให้ทุกคนแบบลองดู pattern ในการใช้งานของตัวเองก่อนละกันว่าปกติฉันหยิบอะไรมาใส่บ่อยที่สุด ชิ้นที่แบบใส่ทุกอาทิตย์เลย ถ้าเกิดเราจับจุดตัวเองได้อะลองเทงบประมาณไปชิ้นพวกนั้นเนาะเพราะเรารู้ว่าเราได้ใส่บ่อยอยู่แล้ว แล้วก็ชิ้นที่เป็นชิ้นเสริมแล้วก็อาจจะซื้อแบบ high street ตามห้างทั่วไปเอานะคะ แบบนี้ก็เป็นการเกลี่ยงบประมาณที่ดีเหมือนกัน ก็สำหรับคนที่อยากปรับการแต่งตัวนะคะ ให้ดู polish ดูมีอะไรมากขึ้นดูแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ